ปุ๊ลงมา
น้องอย่าห้ามผมครับ
ปุ๊ลงมาปุ๊
ไม่ครับน้อง
ปุ๊
น้องอย่าห้ามผมสิครับ
ปุ๊ไอ้นี่
น้อง
ปุ๊ลงมา
น้องอย่าห้ามผมครับ
อุ้ย
อย่า
ปุ๊ระวัง
ถ้าคุณไม่ออกมาผมจะปีนเข้าไปแล้วนะรัก รัก
ใจเย็นนะปุ๊ปุ๊ ใจเย็นนะ
เย็นไม่ได้แล้วครับน้อง รัก
ปุ๊ปุ๊ ปุ๊นี่ปุ๊ลงมาดิปุ๊
ไม่ครับน้อง
ปุ๊แกอย่าทำอย่างนี้นะปุ๊
ไม่ครับน้อง
แกอย่าทำอย่างนี้ปุ๊ลงปุ๊ลงมาปุ๊
ปล่อย รัก น้องปล่อยผมสิครับ
ปุ๊ ลงมาปุ๊
รัก
ปุ๊ลงมา
น้องอย่าห้ามผมครับ
ปุ๊ลงมาปุ๊
ไม่ครับน้อง
ปุ๊
น้องอย่าห้ามผมสิครับ
ปุ๊ไอ้นี่
น้อง
ปุ๊ลงมา
น้องอย่าห้ามผมครับ
อุ้ย
อย่า
ปุ๊ระวัง
ปุ๊
ปุ๊ แกเป็นอะไรหรือเปล่าปุ๊ ปุ๊ เฮ้ย แกเจ็บหรือเปล่าเนี่ยปุ๊
ไม่ครับน้อง
ปุ๊เป็นอะไรมากหรือเปล่าวะ เจ็บไหม
รักยอมมาคุยกับผมแล้วเหรอ
ปุ๊ไม่น่าทำอะไรโง่ๆแบบนี้เลยนะ
ก็ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ แล้วรักจะยอมมาคุยกับผมเหรอ ผมรู้นะรัก ว่าเราสองคนอาจจะเริ่มต้นไม่สวยงาม แต่จากนี้ต่อไปอ่ะ ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง รักให้โอกาสผมแก้ตัวอีกสักครั้งได้ไหม
คุณแม่คะ
ชีวิตคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่น การที่เขาจะเติบโตขึ้นมามีครอบครัวที่สมบูรณ์หรือไม่ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่เธอ ฉันหวังว่าต่อจากนี้ไป เธอจะดูแลลูกและหลานของฉันด้วยชีวิตของเธอ
ผมสัญญาครับด็อกเตอร์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตผมจะมีแค่รัก แล้วก็ลูกตลอดไป
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ แล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่าเรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ